ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมไปชมงานก่อสร้างสะพาน ข้ามถนนไปสะพานไทยลาวแห่งที่ 5 bungkanปากทันนะครับท่านผู้ชมช่วงบ้าน เหล่าถาวรไปคำนาดีนะครับ ก็เป็นสะพานที่ยาวพอสมควรนะครับ ประมาณสัก 400 เมตรได้นะครับ ก็ใหญ่โตแล้วก็สวยงามมากๆเลยครับท่านผู้ชม อันนี้จะ เป็น อยู่ข้างล่างครับท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศข้างบนว่าจะสวยงามขนาดไหนแล้วเขากำลังทำอะไรของเขาอยู่นะครับ บ่าวบึงกาฬกำลังหาที่หาทางขึ้นไปอยู่มันขึ้นมายากเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมขึ้นข้างบน สะพานนะครับ สวยนะครับสะพาน ข้ามถนน ช่วงบ้านเหล่าถาวรไปคำนาดีถ้าทำเสร็จออกมานี่โอ้สวยงามมากๆเลยนะครับอันนี้จะเป็นทางด้านทิศตะวันออกของตัวสะพานนะครับท่านผู้ชม ก็ ทำไปได้เยอะแล้วนะครับท่านผู้ชม ทำไปได้เยอะแล้ว ข้างบนก็ปู อะไรต่อมีอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับโน่นนะครับนี้ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับบ่าวบึงกาฬขึ้นมาข้างบนสะพานนะครับ ถามเขาได้แล้วบอกว่าไปได้ถ่ายได้ทำได้โอเคนะครับ เจ้านี้โอเคนะครับแต่ว่าบางเจ้าก็ ห้ามนะครับว่าอยากจะให้ไปถ่ายทำเราก็ไม่ว่ากัน อันนี้เขา ให้ไปถ่ายทำได้นะครับโอ้เปิดกว้างดีขอบคุณ คนงานนะครับที่ให้เราไปถ่ายทำให้ ได้ดูได้ชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับข้างบนนะครับท่านผู้ชมจะเป็น ตัวสะพานข้างบน นะครับ จะทำตีคู่เลยนะครับท่านผู้ชมทั้งไปทั้งกลับนี้จะไม่รวมกันนะครับต่างไกลต่างคนต่างต่ำ อันนี้จะเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมตรงนี้ก็เหลือแต่ ปูพื้นนะครับปูพื้นน่าจะประมาณทัก3 นิ้วหรือ4 นิ้วเนี่ยนะครับพอปูทับอีกทีหนึ่งนะ หลังจากเอาแท่ง ซีเมนต์มาวางเป็นเนี้ยนะครับ เนี่ยวางอย่างนี้แล้วเขาก็จะมาปู ทา มาเทซีเมนต์ทับอีกที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม แท่งแต่ละแท่งนี่โอ้หนาเลยประมาณ10 นิ้วได้นะครับ แต่นี้จะเป็นจุดเริ่มต้นทางขึ้นสะพานครับท่านผู้ชม ทางขึ้นสะพาน สวยงามครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะเดินเข้าไปข้างในว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดินเข้าไปข้างในตัวสะพานเลยนะครับ ทำเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมก็เหลือแต่สองข้างที่จะทำ ก็เรียกทำอะไร barrier อะไรอะกัน ข้างเนี่ยนะครับเขากำลังทำกันอยู่ barrier ข้างถนนนี่ข้างสะพานนี่เขาก็เอาเป็นสำเร็จรูปมาเลยครับท่านผู้ชม แต่ก็มีบางส่วนต้องมาเททับอีกทีหนึ่งนะครับนี่นะครับ เขาติดเรียบร้อยแล้วครับข้างตัวกั้น สะพานหรือยังไง แบบเมื่อกี้ก็ไม่รู้ไม่ได้ถามเขาด้วยน่าจะเป็นตัวกั้นสะพานนะ หรือ นี่นะครับ จะเป็นแท่งมาแต่เป็นแท่ง barrier นะครับเขามันติดแล้วนะครับ ตรงที่จะเทตรงนี้ก็จะเทนะครับตรงนี้จะเทปูนอีกทีหนึ่งตรงเนี้ยตรง เทมีลวดมีเหล็กอะไรเนี่ยเขาจะเททับ ให้มันติดกับตัว barrier ข้างสะพานอีกทีหนึ่ง แน่นหนามากครับท่านผู้ชม ทางโน้นฝั่งทางโน้นก็ติดอย่างนี้แต่เขายังไม่ได้จัดเรียงจัดอะไรกันก็เลยดูแล้วก็ยังไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ เขาจะทำเป็นเหล็กเป็นอะไรมาสอดมัดผูกเข้าด้วยกันอีกทีหนึ่งแล้วก็มาเททับอีกทีหนึ่ง ให้แน่นหนานะครับ <coughs> จะเป็นทางขึ้นทางด้านมาจาก โนนสมบูรณ์นะครับตรงนี้ทางด้านทิศตะวันออกของตัวสะพานนะครับ อย่างนี้นะครับฝั่ง ทางโน้นอีกตัวหนึ่งนะครับโน้นนะครับ ไปทางโน้นเขาก็กำลังเทคอสลอก็จะถึงแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวอีกหน่อยก็คงฝั่งนี้ก็คงเสร็จนะ ฝั่งนี้ฝั่งทางด้านทิศตะวันออกของ ถนนข้ามสะพานนี้ ถนนสะพานข้ามถนนนี้คงจะเสร็จแล้วล่ะนะครับ เขาก็รีบเร่งกันทำกันเหลือเกิน มาจากฝั่งเข้าทางปากทางเขาก็เทคอสลอกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็งานเขาก็ไปได้ประมาณ บ่าวbungkanน่าจะเฉพาะงานถนนนี้ก็น่าจะประมาณทัก 40% ได้แล้วนะ 40% ได้แล้ว ที่มองไปไกลๆโน้ก็จะมาจากโนนสมบูรณ์แน่นอนนะครับท่านผู้ชม ใกล้จะถึงแล้วสำหรับถนนที่เขาเทคอสลอมานะโน่นที่มองเห็นไกลขาวๆโน่นเขาก็เทมาแล้ว เดี๋ยวจะมาติดที่สะพานนะตีนสะพานเชิงสะพานแล้วนะครับเขากำลังจะทำแล้วล่ะนะครับท่านผู้ชม ก็คอยชมกันต่อไปเรื่อยๆนะครับบ่าวbungkanก็จะมาถ่ายคลิปถ่าย ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเป็นระยะระยะสำหรับงานก่อสร้างสะพานตรงนี้นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้เอาไว้แค่นี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ